สวัสดีค่ะ นักเรียนสายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสุขานารีทุกคนนะคะ วันนี้ครูแม่จิ ครูปุ๊กและครูต่อ จะมาสอนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ปรับพื้นฐานความรู้จากการเรียนออนไซต์สู่การเรียนออนไลน์ บทที่หนึ่ง หรมและครน ตอนที่สอง การแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณค่ะในระหว่างการเรียน หากนักเรียนพบข้อสงสัยหรือมีปัญหาใดๆนะคะ นักเรียนสามารถติดต่อสอบถามคุณครูแม่จิ ครูปุ๊ก และครูต่อ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ นักเรียนได้เรียนปรับพื้นฐานความรู้ บทที่หนึ่ง หรมและครน ตอนที่หนึ่งไปแล้วนะคะหากใครจำไม่ได้ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปดู YouTube ตามลิงก์วิดีโอที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ได้นะคะ เมื่อวานนักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของตัวประกอบของจำนวนนับ จำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่หนึ่งตามสัญญานะคะเดี๋ยวนักเรียนมาตรวจไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ ถ้าข้อใดนักเรียนทำผิด นักเรียนสามารถลบแก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ แล้วก็ตรวจไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเฉลยกันบ้านกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ เราจะหาตัวประกอบและตัวประกอบเฉพาะของสองค่ะตัวประกอบของสองได้แก่จำนวนใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ หนึ่งและสองนั่นเอง หนึ่งกับสองมีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะคะ สองใช่ไหมลูก ดังนั้น สองก็จะเป็นตัวประกอบเฉพาะของสองนั่นเอง ใครทำไม่ถูกต้องลบแก้ไขได้เลยนะคะ และหากทำถูกต้องแล้วก็ตรวจถูกได้เลยค่ะ ข้อสองนะคะ ตัวประกอบของสิบสี่ได้แก่จำนวนใดบ้างคะ คู่แรกเลยก็จะเป็นหนึ่งกับสิบสี่ มีจำนวนใดอีกคะ ใช่แล้วค่ะ มีสองกับเจ็ดนะคะ ดังนั้นก็จะได้ตัวประกอบของสิบสี่ มีสี่จำนวนก็คือ หนึ่ง สอง เจ็ดและสิบสี่ จากนั้นเรามาพิจารณาสี่จำนวนนี้นะคะว่า สี่จำนวนนี้มีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะคะ ใช่แล้วค่ะ มีสองและเจ็ด ก็จะได้ว่าตัวประกอบเฉพาะของสิบสี่คือ สองและเจ็ดค่ะ ต่อไปข้อสามนะคะ ตัวประกอบของสิบแปดได้แก่จำนวนใดบ้างคะ คู่แรกเลยก็ต้องเป็นหนึ่งกับ สิบแปดนะคะ สองได้ไหมคะ สองคูณอะไรเป็นสิบแปดคะ สองคูณเก้านะคะ มีจำนวนใดอีกคะ สามคูณหก แล้วก็หมดแล้วนะคะ จะได้คำตอบมีหกจำนวน ในหกจำนวนนี้มีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะคะ ใช่แล้วค่ะ มีสองกับ สาม ก็จะได้ว่าตัวประกอบเฉพาะของสิบแปดคือสองและสามค่ะ ข้อสี่ ตัวประกอบของยี่สิบห้า ได้แก่จำนวนใดบ้างคะ หนึ่งคู่กับยี่สิบห้านะคะ เพราะหนึ่งคูณยี่สิบห้าเป็นยี่สิบห้าเนาะ มีจำนวนใดอีกบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ก็จะได้ห้าอีกจำนวนหนึ่งนะคะ มีจำนวนใดอีกหรือเปล่าคะ ไม่มีแล้วนะคะ ก็จะตอบ หนึ่ง ห้า และยี่สิบห้าค่ะ ในสามจำนวนนี้มีจำนวนใดที่เป็นจำนวนเฉพาะคะ ใช่แล้วค่ะ มีจำนวน ห้า นั่นเอง ก็จะได้ตัวประกอบเฉพาะของ ยี่สิบห้า คือ ห้า นะคะ นักเรียนตรวจให้ถูกต้องเลยนะคะ ถ้าข้อไหนนักเรียนทำผิด สามารถลบแก้ไขได้นะลูก แล้วตรวจถูกไว้เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเปิดเทอมนะคะ เรามาเจอกัน นักเรียนนำมาส่งคุณครูประจำวิชา ใครเรียนกับแม่จิ ส่งแม่จิ ใครเรียนกับครูปุ๊ก ส่งครูปุ๊ก ใครเรียนกับครูต่อ ส่งที่ครูต่อได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพบกับแม่จินะคะ
สวัสดีค่ะลูกๆทุกคน วันนี้แม่จีจะมา พาท่องจำนวนเฉพาะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะคะ ซึ่งมียี่สิบห้าตัว ดังนี้คือ สอง สาม ห้า เจ็ด สิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด สามสิบเจ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบเจ็ด ห้าสิบสาม ห้าสิบเก้า หกสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบเก้า แปดสิบสาม แปดสิบเก้า และเก้าสิบเจ็ด ลูกๆต้องท่องให้ได้ทุกคนนะคะ เพื่อประโยชน์ในการเรียนเรื่องต่อไป
ขอบคุณแม่จิมากๆค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อ หนึ่งจุดสาม การแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบของจำนวนนับใด หมายถึงการเขียนแสดงจำนวนนับนั้นในรูปการคูณของตัวประกอบเฉพาะค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนการแยกตัวประกอบโดยวิธีการคูณหรือวิธีแผนภูมิต้นไม้นะคะ ข้อหนึ่ง ข้อใดแสดงการแยกตัวประกอบของหกได้ถูกต้อง การแยกตัวประกอบโดยใช้การคูณนะคะ เราก็จะหาจำนวน สองจำนวนที่คูณกันแล้วเป็นหก แต่ไม่เอาหนึ่งกับหกนะคะ มีจำนวนใดบ้างนะที่คูณกันแล้วเป็นหก แต่ไม่ใช่หนึ่งกับหกค่ะ ก็คือสองคูณสามนะคะ จะพบว่าสองนั้นเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมคะ คุณครูขอวงกลมไว้ก่อนนะคะ และสามเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว คุณครูขอวงกลมไว้นะคะ ซึ่งก็จะได้คำตอบก็คือ หก เท่ากับสองคูณสาม เป็นการแยกตัวประกอบของหกแล้วค่ะ เอ๊ะ ทำไมคุณครูถึงบอกว่าไม่เอาหนึ่งคะ ก็เพราะว่าหนึ่งไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าข้อหนึ่งนั้นผิดตรงที่หนึ่งและหกนั้นไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะนะคะ ข้อสามก็ผิดตรงหนึ่งนะคะ ข้อสี่นั้นผิดตรงหกนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ผลคูณด้านขวามือของเครื่องหมายเท่ากับเนี่ย เมื่อคูณกันออกมาแล้ว ก็มีค่าไม่เท่ากับหกด้วยนะคะ ซึ่งข้อนี้ผิดเยอะเลย ต่อไปเรามาดูข้อสองกันนะคะ ข้อใดแสดงการแยกตัวประกอบของสิบสี่ได้ถูกต้องคะ เราก็จะมาแยกตัวประกอบของสิบสี่กันนะคะ ให้แยกสิบสี่ออกเป็นสองจำนวนคูณกัน โดยที่ไม่เอาหนึ่งคูณสิบสี่นะคะ เพราะหนึ่งกับสิบสี่นั้นไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะค่ะ ก็จะได้สองคูณเจ็ดหรือเจ็ดคูณสองนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็จะพบว่าทั้งสองและเจ็ดนั้นต่างก็เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว คุณครูขอวงกลมไว้นะคะ ก็จะได้คำตอบคือ สิบสี่ เท่ากับสองคูณเจ็ด ตอบข้อหนึ่งค่ะ เอ๊ะ ข้อสองผิดยังไงเอ่ย ผิดตรงที่หนึ่งกับสิบสี่นั้นไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ข้อสามผิดตรงไหนคะ ผิดตรงหนึ่งนั่นเอง ถ้าลบหนึ่งออกนะคะ ก็จะถูกเลยนะคะ ข้อสี่นะคะ เรามาดูนะคะ สองกับสามเนี่ย ต่างก็เป็นจำนวนเฉพาะ เอ๊ะ แล้วผิดตรงไหนนะ ใครมองออกบ้างคะ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสามเป็นสิบสอง สิบสี่เท่ากับสิบสอง จริงหรือเปล่าคะ ไม่จริงนะคะ ดังนั้นข้อสี่นี้ผิดนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม เราจะมาแยกตัวประกอบของสิบหกค่ะ คุณครูขอแยกให้ดูวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะ สมมุติว่าคุณครูแยกสิบหกออกเป็นสี่คูณสี่นะคะ สี่เนี่ยยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูจะสามารถแยกสี่ออกได้เป็นอะไรเอ่ย แต่ไม่เอาหนึ่งคูณสี่นะคะ ใช่แล้วค่ะ สองคูณสองนะคะ ซึ่งก็จะแยกสี่ตัวนี้ออกได้เป็นสองคูณสองเช่นกัน ตอนนี้ก็จะพบว่า สองทั้งสี่จำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ก็จะได้คำตอบออกมาแล้วว่า สิบหก เท่ากับ สองคูณสองคูณสองคูณสอง หรือสองยกกำลังสี่นั่นเอง ถ้าเราไม่แยกแบบที่หนึ่งนะคะ เอ๊ะ ถ้าเราแยกเป็นอย่างอื่นล่ะคะ ใครคิดออกบ้างคะว่าเราจะสามารถแยกสิบหกเป็นอะไรสองจำนวนคูณกันคะ ใช่แล้วค่ะ สองคูณแปดนะคะ สองเนี่ยนะคะ เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ คุณครูก็เลยวงกลมสองไว้นะคะ ส่วนแปดเนี่ยไม่เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นเราจะแยกแปดออกเป็นอะไรคูณกันได้บ้างคะลูก ใช่แล้วค่ะ สี่คูณสองหรือสองคูณสี่ก็ได้นะคะ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วเราจะวงกลมสองไว้ แต่สี่ไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะ เราจึงแยกสี่ออกเป็นสองคูณสองนะคะ อ้าว ได้ออกมาเป็นสองคูณสองคูณสองคูณสอง เช่นเดียวกันเลยนะคะ เห็นไหมคะนักเรียน เราแยกตัวประกอบคนละวิธีกันนะคะ แต่ก็ได้คำตอบเหมือนกันค่ะ และถ้านักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ จะพบว่าลักษณะการแสดงวิธีทำเนี่ย จะมีลักษณะแตกกิ่งก้านสาขาออกมา เหมือนต้นไม้เลย เขาจึงเรียกวิธีนี้ว่าวิธีแผนภูมิต้นไม้นั่นเอง ต่อไปข้อสี่นะคะ เราจะมาแยกตัวประกอบของสามสิบกันค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะใช้ ห้าคูณหก เป็น สามสิบ นะคะ เราจะพบว่า ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว คุณครูขอวงกลมไว้นะคะ หก เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังนะคะ หก สามารถแยกออกเป็นอะไรคูณกันได้บ้างคะ แต่ไม่เอา หนึ่งคูณหก นะคะ ใช่แล้วค่ะ สองคูณสาม หรือ สามคูณสอง ก็ได้นะคะ ก็จะพบว่า สอง และ สาม นั้นเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ตรงนี้ก็จะได้คำตอบคือ สามสิบ เท่ากับ สองคูณสามคูณห้า ซึ่งเรานิยมเขียนเรียงจากจำนวนน้อยไปหาจำนวนมากนะคะ เอ๊ะ ถ้าคุณครูไม่ใช้ ห้าคูณหก คุณครูสามารถใช้จำนวนใดคูณกันได้บ้างคะ สามคูณสิบ สองคูณสิบห้า ใช่ไหมคะ อ้าว สมมุติว่าคุณครูใช้ สองคูณสิบห้า นะคะ ก็จะพบว่า สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว สิบห้า เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยัง งั้นเราจะแตกกิ่งก้านสาขาต่อนะคะ นำจำนวนใดบ้างที่มาคูณกันแล้วเป็น สิบห้า คะ แต่ไม่เอา หนึ่งคูณสิบห้า นะลูก เพราะ หนึ่ง กับ สิบห้า นั้นไม่ใช่จำนวนเฉพาะ สามคูณห้า หรือ ห้าคูณสาม นะคะ ก็จะได้ สาม กับ ห้า เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว นักเรียนลองสังเกตสิคะลูก ว่าวิธีที่สองนี้ได้คำตอบเท่ากับวิธีแรกหรือเปล่าคะ สองคูณสามคูณห้า อุ๊ย ได้เท่ากันเลยนะคะ ข้อห้า เราจะมาแยกตัวประกอบของ สามสิบสอง กันนะคะ เอ๊ สามสิบสอง นี้จะแยกเป็นอะไรคูณกันได้บ้างนะ มีหลายจำนวนเลยใช่ไหมเอ่ย วิธีแรกคุณครูขอใช้ สี่คูณแปด นะคะ อ่า อะไรเอ่ย คูณกันเป็น สี่คะ สองคูณสอง นะคะ จะได้ว่า สอง สอง จำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ แปด นี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังเอ่ย ยังนะคะ ก็จะแตกกิ่งก้านสาขาต่อเลย เป็นอะไรคูณกันคะ สองคูณสี่ หรือ สี่คูณสอง นะคะ สอง นี้เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ก็จะวงกลมสองไว้ ส่วนสี่นะคะ สามารถแยกออกได้เป็นอะไรเอ่ย สองคูณสอง นั่นเอง ก็จะได้ว่า สามสิบสอง เท่ากับ สองคูณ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 สอง หรือ สอง ยกกำลังห้านั่นเอง เอ๊ะ ถ้าเราไม่แยกเป็น สี่คูณแปด นักเรียนคิดว่าเราจะแยกเป็นอะไรได้อีกเนาะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูคิดเหมือนนักเรียนเลย ก็คือ สองคูณสิบหก นะคะ สองเป็นจำนวนเฉพาะแล้วใช่ไหมเอ่ย วงกลมไว้ นะคะ สิบหก แยกเป็นอะไรได้บ้างคะ อาจจะแยกเป็น สี่คูณสี่ หรือแยกเป็น สองคูณแปด ใช่ไหมเอ่ย สมมุติว่าคุณครูแยกเป็น สี่คูณสี่ นะคะ ก็จะแยก สี่ ออกเป็น สองคูณสอง สี่ ตัวนี้ก็จะเป็น สองคูณสอง นะคะ ก็จะได้คำตอบเหมือนกับวิธีแรกเลยค่ะ คือมี สอง คูณกันอยู่ ห้า จำนวน นะคะ เอ๊ะ การที่ สอง คูณกัน ห้า จำนวนนั้น มีการคูณขึ้นกี่ครั้งนะคะ สี่ ครั้งใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมอบหมายแบบฝึกหัดที่สอง ให้นักเรียนแยกตัวประกอบของจำนวนที่กำหนดให้ โดยวิธีการคูณหรือวิธีแผนภูมิต้นไม้นั่นเอง คุณครูมีงานให้ สาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดและดินสอในการขีดเส้นตรงนี้นะคะ ส่วนตรงคำตอบ ถ้านักเรียนยังไม่แน่ใจ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนใช้ดินสอเขียนก่อน เพราะว่าวันพรุ่งนี้ คุณครูจะมาช่วยกันเฉลยแบบฝึกหัดที่สองให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะทำผิดนะคะ ทำผิดก็ไม่เป็นไรนะคะลูก นักเรียนต้องกล้าคิด กล้าทำนะคะ เพราะคุณครูให้โอกาสแล้วเนาะว่าจะให้ใช้ดินสอในการเขียน ถ้านักเรียนทำผิดเนี่ย วันพรุ่งนี้คุณครูอนุญาตให้ลบแก้ตามคุณครูได้เลย สำหรับวันนี้คุณครูแม่จิ ครูปุ๊ก และครูต่อก็ขอลานักเรียนไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ